โทษครับคุณผู้ชม ผมลืมเปิดไมค์ต้องขอโทษครับ อือหือเอาใหม่เอาใหม่เรามาพบกับ พบผมกันใหม่ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ทิดโยคนที่เซอร์วันนี้มากินข้าวบรรยากาศ ทุ่งนาครับพ่อแม่พี่น้อง นะ เลิกงานก็เลยแวะมาหน่อยหนึ่งมาธุระนะครับ ดีก็แวะมาห้าง ปีใหม่แล้วเราก็ซื้อ ไก่ย่างครับคุณผู้ชม นะ ไก่ย่างไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวมากินกับลุง เจ้าของห้างนะครับ เจ้าของห้างนาโอ้ ผมเคยมาอาศัยแกอยู่ นะครับ ตอนที่มีปัญหาชีวิตนะครับ มีการกักตัวของโควิดนะครับ ช่วงนั้นยุคนั้นโควิดระบาดนะครับ ใครออกไปไหนไม่ได้นะครับนะ <laughs> ใช่ไหมครับคุณผู้ชมผมก็กลัวกลัวกลัว ก็ย่านย่านย่านโควิดครับ ก็เลยมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็ซื้อขนมขนมซื้ออาหารนะครับ มาให้ลุงกินมั่ง มาบอกกูบอกเจ้าที่เจ้าทางที่ช่วยนะครับ คือมีเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมนี่คือเห็นต้นสักต้นนี้ไหมนี่นี่ นี่ครับคุณผู้ชม นี่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคุณผู้ชมลองนึกตามภาพตามผมนะครับ ว่า ค่ำคืนนั้น <laughs> ลมฟ้าลมฝนแรงมาก ครับฝนฟ้ากระหน่ำแรง นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นปลายต้นไม้ด้านหลังไหมทิวไม้ด้านหลังผมนะครับปลายแทบจะติดดินนะครับคุณผู้ชมวันนั้นเหมือนจะเกิดพายุ นะครับนู้นนี่อีกฝั่งนึงครับเห็นไหมครับ นั่นเห็นต้นไม้ ทิวยูคาลิปตัสนั่นไหม นี่ครับ ผมนอนอยู่บน ผมนอนอยู่บน ห้างครับ ต้นสักต้นนี้ครับค่อยๆลมนะค่อยๆเอ็นนะเอ็น ผมก็กลัวหล่นลงมาทับหลังคาตรงนี้ไงครับรถผมจอดอยู่ข้างในนี่คุณผู้ชม ใช่ไหมคุณผู้ชมนึกภาพผมออกไหมฝนก็กระหน่ำรถออกก็ไม่ได้ข้างนอกต้นไม้ ม่วงก็จะหักทับใส่นะครับ ถอยก็ไม่ได้ นะครับก็ได้แต่บอกปูยันไว้ยันไว้ยันไว้นะ <laughs> คุณผู้ชมจริงบรรยากาศตื่นเต้น ส่วนผมเองนะครับ แอบโดดอยู่ อีกมุมนึงของห้างนะครับกะว่าถ้าลงมาแรงกุ้มนี่ก็ข้างโยห้างพังผมก็กระโดดลงจากห้างก่อนแล้วครับคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว <laughs> นะ ปูยันไว้ให้ค่อยลงนิ่มสวยมากครับคุณผู้ชมค่อยๆลนค่อยๆค้างนะครับไม่หัก ไม่หล่น แหมรถก็ไม่พังห้างก็ไม่เสียหายครับ มายายยายสาธยายประวัติ นะครับ นี่อยู่ที่นี่ครับ กินข้าวบรรยากาศ ทุ่งทุ่ง มาครับ ข้าวกันดีกว่า ส้มตำ นี่นี่ซื้อเขาไม่ค่อยอร่อยไม่เหมือนตำเองนะครับคลิปนี้ไม่ได้ตำเองนะนะ อือหือจมน้ำแซ่บอีหลี ขนมจีนเราก็มีนะครับนี่ขนมจีนมีเป็นเข่งเลย นะครับ นานๆนะลองกินไก่กัน ไม่ได้กินไก่นานแล้วผมอะ ไม่เคยต้องเลยเนาะคุณผู้ชม วันนี้ เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ปู สักหน่อยนึง อืมคุณผู้ชม ส้มตำส้มตำ เอา โอ้โหโทษครับคุณผู้ชมโทรศัพท์ตกเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ